สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทองจัดการฝึกอบรมระบบ GFMIS ผ่านทาง Web Online เมื่อวันอังคารที่ 20 มีนาคม 2555 เวลา 9 นาฬิกา นายวิศวะ ศศิสมิต ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมระบบ GFMIS ผ่าน Web Online หลักสูตรสำหรับส่วนราชการในส่วนภูมิภาคที่ไม่ได้รับจัดสรรเครื่อง GFMIS Terminal ณ ห้องประชุมวิเศษชัยชาญ ศาลากลางจังหวัดอ่างทอง นางจินตนา รักสุจริตวงศ์ คลังจังหวัดอ่างทอง ได้กล่าวว่า ตามที่รัฐบาลได้กำหนดให้ส่วนราชการทุกแห่งปฏิบัติงานในระบบ GFMIS ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2548 โดยบันทึกข้อมูลผ่านเครื่อง GFMIS Terminal และส่วนราชการที่ไม่ได้รับการจัดสรรเครื่องให้ใช้ระบบ Excel Loader และนำส่งข้อมูลผ่านเครือข่าย Intranet หรืออินเทอร์เน็ต แต่เนื่องจากการนำส่งข้อมูลระบบ Excel Loader มีข้อจำกัด และไม่ครอบคลุมการปฏิบัติงานทุกระบบงานได้เท่ากับการปฏิบัติงานผ่านเครื่อง GFMIS Terminal กรมบัญชีกลางจึงร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง ได้พัฒนาการทำงานของระบบ GFMIS ให้เกิดความสะดวกคล่องตัวมากยิ่งขึ้น โดยบันทึกระบบข้อมูลผ่าน Web Online ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2553 เป็นต้นมา ส่วนราชการสามารถบันทึกข้อมูลผ่านระบบการจัดซื้อจัดจ้าง และระบบรับและนำส่งรายได้ ระบบเบิกจ่าย ระบบงบประมาณ ระบบสินทรัพย์ และระบบบัญชีแยกประเภท ดังนั้นเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานยิ่งขึ้น สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทองในฐานะหน่วยงานกลาง จึงต้องจัดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรสำหรับหน่วยงานราชการในส่วนภูมิภาค ที่ไม่ได้รับการจัดสรรเครื่อง GFMIS Terminal ระบบงบประมาณ ระบบสินทรัพย์ และระบบบัญชีแยกประเภท ให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในระบบ GFMIS ของหน่วยราชการส่วนภูมิภาค โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม มีความรู้ความเข้าใจในขั้นตอนการปฏิบัติงานระบบดังกล่าวผ่าน Web Online ได้ อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ในการฝึกอบรมครั้งนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 มีนาคม 2555 มีผู้เข้าร่วมฝึกอบรมจำนวน 130 คนจากส่วนราชการต่างๆในจังหวัดอ่างทอง
ในการฝึกอบรม GFMIS ในวันนี้นะคะเนื่องจากว่าระบบ GFMIS ในของ Web Online เนี่ยจะมีการปรับปรุงระบบอยู่เรื่อยๆนะคะจากสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยทางเราเนี่ยทางสำนักงานคลังซึ่งเป็นหน่วยงานกลางเนี่ยก็จะต้องมีการจัดอบรมให้กับเจ้าหน้าที่การเงิน เจ้าหน้าที่พัสดุของส่วนราชการ ซึ่งวันนี้จะให้หน่วยละ2ท่านรวมทั้งหมด 130 คนค่ะ เพื่อจะได้มีความรวดเร็วสะดวกและคล่องตัวมากขึ้นในการที่จะบันทึกเข้าไปในระบบ GFMIS ผ่าน Web Online ซึ่งในส่วนนี้จะส่งผลถึงการเบิกจ่ายเงินงบประมาณที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพต่อไป คือในส่วนนี้จะเน้นในเรื่องของระบบ เพราะว่าเพิ่มช่องทางในการที่จะเข้าไปคีย์ข้อมูลได้มากขึ้น แล้วก็ เพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้น ในส่วนที่จะเกี่ยวข้องเนี่ยว่าจากทำงานที่เมื่อก่อนนี้อาจจะยุ่งยากแต่ว่าทำให้รวดเร็วมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยมาได้รับการอบรมแล้วเนี่ยกลับไปเขาก็จะได้มีการทำงานที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ